เหตุผลที่ท่านคณะกรรมการต้องเลือกดิฉันเข้าคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ ดิฉันนางสาวฮานิน อะห์มาดี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนบางกอกวิทยามูลนิธิ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ดิฉันเป็นคนที่มีความสนใจในโลกของคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีมาตั้งแต่เด็กๆ โดยจุดเริ่มต้นนี้มาจากคุณพ่อบุญธรรมของดิฉัน ซึ่งเป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ดิฉันเติบโตมาท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยจอคอมพิวเตอร์ โค้ด และเสียงของแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด ภาพของคุณพ่อที่ตั้งใจเรียนรู้ ทดลอง และแก้ไขปัญหาด้วยกับเทคโนโลยี ได้ปลูกฝังให้ดิฉันรู้สึกสนใจ และอยากที่จะเข้าใจในโลกดิจิทัลให้มากขึ้นค่ะ เมื่อโตขึ้นดิฉันเริ่มเรียนรู้จากคุณพ่อในเรื่องพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม ตั้งแต่แนวคิดเรื่องอัลกอริทึม การเขียนโค้ดด้วยใช้ภาษา Python การสร้างเว็บไซต์ด้วย HTML CSS และ JavaScript รวมถึงการออกแบบ UX UI เพื่อให้ผู้ใช้เกิดประสบการณ์ที่ดีในการใช้งาน สิ่งทั้งหมดนี้กลายเป็นจุดประกายสำคัญที่ทำให้ดิฉันอยากจะก้าวต่อในเส้นทางสายเทคโนโลยีอย่างจริงจังค่ะ หนึ่งในประสบการณ์ที่ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจมากที่สุด คือการได้ออกแบบแอปพลิเคชันร้านค้าให้กับคุณยาย โดยใช้เครื่องมือ Glide App และ AppSheet ดิฉันนำหลักการของ UX UI มาปรับใช้ในการออกแบบให้เหมาะสมกับผู้ใช้จริง แบ่งระบบออกเป็นส่วนของเจ้าของร้านและพนักงาน เพื่อให้สามารถบริหารจัดการงานได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์คือร้านค้าสามารถลดเวลาในการทำงาน และสามารถจัดการข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แม้ว่าแอปพลิเคชันนี้นั้นไม่ต้องเขียนโค้ดโดยตรง แต่มันทำให้ดิฉันเข้าใจตรรกะและการทำงานของแอปพลิเคชันอย่างลึกซึ้ง และมันยิ่งทำให้ดิฉันอยากที่จะพัฒนาแอปไปในระดับที่ซับซ้อนมากขึ้นในอนาคตค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกสมัครเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพราะว่าหลักสูตรของที่นี่นั้นให้ความสำคัญทั้งในด้านภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับแนวการเรียนรู้ของดิฉันเป็นอย่างมาก ดิฉันเชื่อว่าการได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่เปิดโอกาสให้เราได้ฝึกคิด ฝึกวิเคราะห์ และได้ลงมือทำจริงๆ จะสามารถพัฒนาศักยภาพของดิฉันได้อย่างเต็มที่ อีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือที่นี่นั้นมีชมรมมุสลิมที่เข้มแข็ง ดิฉันเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตตามหลักศาสนาเป็นอย่างมาก และอยากเติบโตในรั้วมหาวิทยาลัยที่ให้ความเข้าใจและสนับสนุนในด้านนี้ เพราะดิฉันเชื่อว่าเมื่อหัวใจมั่นคง การเรียนรู้ของเราก็จะงอกงาม สุดท้ายนี้ดิฉันอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่ดิฉันเป็นคนที่ตั้งใจ เรียนรู้ไว และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ดิฉันเชื่อว่าการได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะทำให้ดิฉันนั้นเติบโตทั้งในด้านความรู้ ความคิด และด้านจิตใจ เพื่อใช้ความรู้ที่ได้ไปสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปได้ในอนาคตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ